ในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงนะครับกิจใหญ่กิจหน้าครับผม กิจ Capped Legend นะครับผมตำนานต่อยอดที่จะมาในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ล่าสุดมันมีรายละเอียดหลุดเพิ่มเติมครับเพื่อนๆ เกี่ยวกับ chapter แต่ละ chapter ครับ จะมีกี่ chapter จะได้รู้กันในคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวนักเตะหลุดออกมาแล้วครับผม มารอดูกันได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ไวๆแบบนี้นะครับ รู้ข่าวล่วงหน้าไม่ตกข่าวนะครับ จะได้วางแผนทัน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง My Game นี้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากเลยจริงๆ ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนกว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย add Line กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีกับบ่ายๆวันศุกร์นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเมื่อวานนะเกมอัปเดตมาใหม่นะครับผม rank ก็รีแล้วนะครับแจกเพชรแล้วได้เพชรจากลีกแล้วเนาะมีใครเปิด draft ได้ตัวดีๆหนึ่งร้อยสิบเจ็ดมากันไหมนะครับ draft ของผมเองยังไม่ได้เปิดนะครับว่าจะเก็บไว้ให้ถึงสักยี่สิบ draft แล้วค่อยเปิดทีเดียวทำคลิปทีเดียวนะยังไงรอติดตามกันได้นะครับผม ส่วนกับ draft ทองอันนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเติมดีไหมนะเติมแล้วแฟนจะรู้ไหมครับต้องแอบแฟนเติมนะนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกที กับ draft ทองนะครับ พอเมื่อวานนะครับผม draft มันเข้านะนะครับ draft กองหน้า ที โอ ที วาย อันนี้ครับเหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบชั่วโมงแล้วนะครับผม กว่าคลิปจะลงก็คงเหลือแค่สิบกว่าชั่วโมงแล้วครับ draft ชุดนี้เป็นชุดที่ดีนะครับน่าสนใจมากๆจริงๆนะ หรือใครรอ draft ชุดไหนบ้างนะครับวางแผนกันยังไงนะเล่าสู่กันฟังหน่อยครับ ในตารางนี้นะครับมันจะบอกหมดเลยนะครับว่านักเตะ draft ชุดต่อไปนะครับมีใครจะมาบ้างชุดเก่ามันจะวนมาวันไหนบ้างนะครับ อาจจะ save ภาพนี้ไว้นะแล้วไล่ดูวางแผนกันไปทีละชุดได้นะครับ เพราะอย่างในคอลัมน์ที่สามนะครับตรง draft นะตรง ที โอ ที วาย Midfield กับ ที โอ ที วาย Defender ครับมันก็บอกรายละเอียดนักเตะละเอียดเลยครับผมว่าจะเข้าวันไหนและมีใครมาบ้างนะสำคัญมากๆเลยครับต้องวางแผนกันดีๆ ส่วนกับประเด็นหลักในคลิปนี้นะครับผมมันมีภาพหลุดมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับลักษณะของกิจใหญ่กิจใหม่นี้นะครับ ก็ขออนุญาตทบทวนข้อมูลเก่าก่อนนะเรารู้กันแล้วครับว่ากิจใหญ่นะครับเป็น Legend เนี่ยตำนานต่อยอดจะมาในวันที่ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับผมอีก ห้าหก วันเท่านั้นเอง ล่าสุดสายข่าวนะครับเขาโพสต์รูปมาสี่รูปใหญ่ๆครับเป็นรายละเอียดของกิจนี้นะครับ ว่าจะมีกี่ chapter นะแต่ละ chapter เป็นอย่างไรบ้าง แต่ไปกันที่ข้อมูลสำคัญก่อนนะนะครับมันมีคนถามว่าเป็น draft อีกใช่ไหมชัวร์ใช่ไหมสายข่าวบอกว่าใช่ครับ obviously เลยครับชัดเจนเลยครับ เรามาไล่ดูข้อมูลกันดีกว่านะนะครับกับภาพแรกนะมันมีสี่ภาพนะครับภาพแรก มันก็บอก chapter ที่หนึ่งนะครับผมก็จริงๆมันมีหก chapter นะ chapter ที่ หนึ่ง คือ chapter main หรือ chapter หลักนะครับ โดยมันแบ่งเป็น section นะครับ แบ่งเป็นส่วนๆนะครับ แบ่งเป็น ห้า ส่วนนะครับ เป็น stat profile นะครับ ค่าพลังนะ แล้วก็ ability ครับความสามารถ แล้วก็ adaptability นะครับ การปรับตัวนะครับ แล้วก็ experience ประสบการณ์ แล้วก็ reputation นะครับ ความมีชื่อเสียงนะ หลักๆก็คือเราต้องเล่นนะครับผมใน chapter เนี้ยนะครับ แล้วก็รวมถึงต้องไปไต่ rank ด้วยนะครับ เพื่อเก็บโทเค็นบางอย่างนะครับ แล้วก็ใช้มันเพื่ออัปเกรดอวตารนะครับ แล้วก็ปลดล็อกอีโมจินะครับ แบบพิเศษ รวมถึงนะครับเล่น skill game แล้วก็แมตช์นะครับ เพื่อเพิ่มพลังให้นักเตะในส่วนของค่าพลังของนักเตะที่เราเลือกนะครับ แล้วยังต้องอัปเกรดนะครับค่าพลังแต่ละ section นะครับให้เป็นอย่างน้อยเลเวลสิบแล้วก็ให้ได้ หนึ่ง ดาวอย่างน้อยนะ เดี๋ยวถ้ามันมีภาพหลุดมามันน่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับเพื่อนๆ โดยเราต้องทำ section แต่ละ section เนี้ยให้ได้ตามที่มันตั้งเงื่อนไขไว้นะครับ เราถึงจะสร้างตำนานของตัวเราขึ้นมาได้นะครับ มันบอกประมาณนั้นนะ ต้องอัปเกรดให้ครบเงื่อนไขนะครับ แล้วมันก็บอกว่าค่าพลังหลักๆนะครับ ก็จะมี ห้า แบบนะครับ ก็คือมี defense นะครับ มี dribbling มี free kick มี passing แล้วก็ shooting นะครับ ซึ่งเราต้องอัพค่าพลังเหล่านี้นั่นเอง ในส่วนที่สอง chapter ที่ สอง ก็จะเป็น stat card นะครับผม ก็เป็นส่วนของที่โชว์ค่าพลังของนักเตะเรานะครับ ส่วน chapter ที่ สาม ก็จะเป็นใน section นะหัวข้อการปรับตัวนะครับ ความยืดหยุ่นอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมันก็คงจะมีอ่าแมตช์นะครับที่เปลี่ยนสภาพอากาศครับ น่าจะคล้ายๆกับกิจฤดูหนาวหรือเปล่านะ สนามก็จะเปลี่ยนไปนะนะครับ แล้วก็จะมีให้เราบริหารจัดการค่าพลังความเหนื่อยนะครับ เหมือนจะมี limit ในการเล่น ที่จะใช้ความเหนื่อยครับได้ไม่เกินอ่าสิบสองนะครับผม มีวัดความเหนื่อยด้วยนะนะครับ และถ้าความเหนื่อยมันเกินก็จะเล่นในวันนั้นต่อไม่ได้นะครับ รวมถึงมีการต้องเปลี่ยนแผนต่างๆด้วยนะนะครับ ก็ต้องดูว่าเงื่อนไขพวกนี้มันจะทำให้เกมสนุกขึ้นไหมนะครับผม เหมือนให้เราได้มี mission มีภารกิจใหม่ๆนะนะครับ ก็แปลกดีเหมือนกันนะนะครับ chapter ที่ สี่ ห้า หก นะครับผม สี่ ห้า ก็จะเป็นอ่าเอาส่วนของ section อันแรกครับมาขยายความต่อเนาะก็ให้ฝึกประสบการณ์ของนักเตะที่เราเลือกนะ เพื่อพัฒนานักเตะของเรานะครับ แล้วก็ chapter ที่ ห้า ก็สร้างความมีชื่อเสียงนะครับของตัวเราต้องทำตามเงื่อนไขนะครับที่มันระบุให้นะครับเพื่อให้นักเตะของเราเนี่ยมีชื่อเสียงระดับ international นะระดับนานาชาตินะครับ ส่วน chapter ที่ หก ก็จะเป็น reward เนาะเป็นรางวัลนะครับผมก็จะได้รางวัลหลังจากที่เราทำเงื่อนไขต่างๆมานะครับ แล้วมันก็จะได้อ่าเขาเรียกว่า currency นะอาจจะเป็นแต้มอะไรบางอย่าง เพื่อไปโยนลูกเต๋าครับผมลูกเต๋ากลับมาอีกแล้วนะ เหมือนว่าทำเป็นตาม สาม ขั้นตอนครับ ก็คือไปอัปเกรดแต่ละ section ให้ครบนะครับ พอครบปั๊บก็ได้เงื่อนไขมาเป็นโทเค็นอันนึง แล้วก็โทเค็นเนี้ยมาโยนลูกเต๋านะครับ แล้วก็ต้องโยนลูกเต๋านะครับ เพื่อเพื่อปลดล็อกรางวัลต่างๆด้วยนะอ๋อหน้าที่สี่เนี่ยครับคือเงื่อนไขที่มันบอกว่าให้เราปลดล็อกนะ ก็จะมีถึง สิบห้า เงื่อนไขเลยครับเยอะแยะมากมายเลยนะ ก็เงื่อนไขเยอะก็แปลว่ารางวัลเยอะนั่นเองครับเพื่อนๆนะ ก็รอดูกันนะว่ามันจะแจกเยอะไหมนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นของตาทีมครับ มันก็จะมี สี่ กลุ่มตาทีมนะครับผม ชื่อกลุ่มนะนะครับ กลุ่มแรกเป็น Big Influence นะครับ นักเตะที่มีอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่นะครับผม ส่วนอันที่ สอง ก็จะเป็น global icon นะ เป็นนักเตะระดับไอคอนระดับโลกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มาโน้ตสุดท้ายว่าข้อมูลตรงเนี้ยนะครับ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังนะครับ แต่ผมว่าหลักๆก็คือระบบ draft ก็ยังอยู่เนี่ยแหละครับ แล้วก็ระบบจิ๊กซอว์ก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะได้กลับมานะครับ เราต้องอยู่กับระบบ draft ต่อไปครับเพื่อนๆ ไปกันต่อที่ประเด็นต่อไปของคลิปนะครับ ก็คือรายชื่อนักเตะที่หลุดออกมานะครับผม ต้องบอกข้อมูลก่อนครับว่ากิจเนี้ยครับเป็นกิจใหญ่นะ เบื้องต้นนะครับผมคิดว่าน่าจะมีอย่างน้อย ยี่สิบแปด วันนะครับเป็นขั้นต่ำนะ สี่ สัปดาห์นะครับผม สายข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับเขาบอกนักเตะเฉพาะสัปดาห์แรกนะครับผมออกมาแล้วนะครับ เป็นข้อมูลที่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมถ้าใครเป็นแฟนคลับช่อง My Game นะครับดูช่อง My Game บ่อยๆก็จะรู้รายชื่อนี้แล้วแหละนะครับก็จะไล่แบบเร็วๆให้คนที่ยังไม่รู้แล้วกันนะครับผมตัวแรกนะครับเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบหก เป็นอีวานซาโมราโนนะครับเป็นตัวฮีโร่ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นเจอร์ซี่ดูเด็กครับโกนะครับตำนานลิเวอร์พูลแต่ว่าตัวเตี้ยนะตัวต่อไปนะครับเป็นโยนาเน่ลิเซ่นะครับแบ็กซ้ายนะครับตีนซ้ายโหดๆด้วยครับตัวนี้นะตัวต่อไปครับเควินเดอบรอยครับมา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ไปเลยครับ ตัวนี้ผมชอบมากนะครับเท้า ห้าห้า นะ เล่นดีมากๆเลยครับใน Manager นะครับเควินเดอบรอยนะตัวต่อไปครับฟิลิปลามนะครับผมตัวนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วครับผม แบ็คขวาตำนานทีมชาติเยอรมันนะครับผม และตัวสุดท้ายในสัปดาห์ที่หนึ่งครับก็คือโยฮันคราฟนะครับผม รายชื่อนะครับทั้งหกตัวนี้นะครับผมค่อนข้างแน่นอนว่าจะมานะครับผมอันนี้บอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะ มาในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เลยครับผมเป็น week แรกรับชุด A นะครับ ทู เอ ครับผม ซึ่งถ้าดูจากภาพนี้นะครับก็จะอยู่บรรทัดล่างสุดเลยครับผมรายละเอียดตามนี้เลยนะนะครับแต่จุดที่ยังไม่รู้ก็คือ draft ปกตินะครับผมจะเอาไปใช้ต่อได้ไหมนะครับเพราะว่ามันยังเว้นเป็นช่องว่างๆไว้ให้อยู่ครับ draft ทั่วไปอะครับมันจะยังไม่รู้ว่าจะยังไงแน่นะยังไงรอไลฟ์สดของ อี เอ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับผมคิดว่าน่าจะมีไลฟ์สดแน่นอนตอนเที่ยงคืนนะครับโดยประมาณ นอกจากสัปดาห์ที่หนึ่งแล้วนะครับยังมีหลุดมาของสัปดาห์ที่สองนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเป็นคาดการณ์นะครับเฉพาะสัปดาห์ที่สองนี้จะเป็น prediction นะครับที่ไม่ confirm นะครับ ให้ฟังเล่นๆแล้วกันนะครับผมดูกันไปเล่นๆอย่าไปจริงจังกับสัปดาห์ที่สองนี้นะครับ โดยตัวที่หลุดมานะครับผม ตัวแรกนะจะอยู่ด้านบนนะเดี๋ยวจะเลื่อนลงมานะครับเป็นเคนนี่ดาวกลิชครับผม ตำนานของลิเวอร์พูลนะครับชาติที่น่าจะสกอตแลนด์นะ ตัวต่อไปนะครับ เป็นแฟรงค์แลมพาร์ดครับผม สองตัวนี้มา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบหก เท่านั้นนะครับผมตัวต่อไปนะครับเป็นซีดานครับผม โอ้โหมาจริงหรือเปล่านะเพื่อนๆครับยังไงก็อย่าไปจริงจังนะกับ week สองนี้นะครับบอกว่าซีดานจะมาด้วยนะ ตัวต่อไปครับดาวิดชิโนล่าล่ะครับจริงหรือเปล่านะโอ้โหอยากให้มามากๆครับทั้งซีดานทั้งดาวิดชิโนล่าเลย เนี่ยเลยครับภาพทั้งสี่ตัวนะแต่ย้ำนะครับว่าเป็น prediction ชัดเจนนะครับผม ดูเป็นน้ำจิ้มแล้วกันครับอาจจะไม่ตรงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในหน้าปกนะครับกับดาวิดชิโนล่าก็จะใช้เครื่องหมาย question mark อยู่นะครับผมเพื่อนๆผมลืมไปครับจริงๆมันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแล้วการันตีครับของกิจปัจจุบันมันจะได้ไปต่อกับกิจ Capped Legend ไหมอันนี้ครับมันมีคนถามเหมือนกันแต่ประเด็นนี้ก็คล้ายๆกับประเด็นตั๋วรับทั่วไปนะครับว่าจะเก็บไว้จะใช้ต่อได้ไหมต้องรอลุ้นกันในไลฟ์สด อี เอ ครับก็กับคอนเทนต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์จากมันนะยังไงอย่าลืมกดติดตามช่อง My Game ไว้นะครับผมทุกการติดตามจะมีความหมายมีคุณค่ากับผมมากๆ